กันด้วยพระนางเจมส์มาร์และคิมเบอร์ลี่จากเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ คือละครเรื่องนี้นะคุณนะอุ้ยน่าดูมาก คือแล้วสองคนนี้นะ ยิ่งเล่นยิ่งเล่นยิ่งเล่นนะ ในกองนั้นเล่าลือกันเลยว่ายิ่งจิ้นยิ่งจิ้นเคมียิ่งตรงกันอะแต่เวลาเขาพักผ่อนเขาจะทำอะไรกันคะ เจมส์มาหล่อขึ้นทุกวันนะคุณ เออผู้จัดแอนทองประสมนะก็แบบเคี่ยวเข็นนะจะบอกเลย เวลาเข้าฉากแต่ละฉากแอนนี่คือแบบนอกเหนือจากว่าผู้กำกับเข้าไปแล้วนะแอนต้องเข้าตลอดค่ะคุณค่ะพิถีพิถันเป็นพิเศษสองคนนี้ก็ตั้งใจทำงานดูสิมองตากัน นอนคุยกันบนเตียงโอ๊ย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 ช่างส่งฉากนี้มา เจมส์มาค่ะระหว่างพัก
กล้องเจมมา
ก็อยากรู้ว่าช่างภาพทำงานกันอย่างไรบ้าง
กล้อง เป็นช่วงของกล้องเจมมารายการใหม่ของช่องสาม
นี่ อะไรวะ มีรายการใหม่ด้วยแล้วใช่ เออคุณคะคุณมาอยู่หน้ากล้องอะค่ะดีแล้วก็นี่แหมมีสวิงสวายโอ้ยลีลาคุณดีดี ฮะไปเป็นพระเอกจ้ะค่ะ
ได้ค่าตัวเพิ่มครับ
จะไม่มีราคาค่าตัวแอน ทองประสมน่าจะให้เท่านี้นะคะคุณ ไปดูคิมมี่ดีกว่าทำอะไร
คิมทำอะไรอ่ะ โนหูครับ
นี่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 
เขาอยากรู้ว่าคิมทำอะไรโนหู
ทำอะไรเหรอคะ
ทำอะไรแล้วต้องบอกแต่ด้วย
ถ้าออกกำลังกายค่ะ
อ๋อตะกี้ถ้าเป็นท่าเป็นไงครับ
ออกกำลังกาย
เป็นท่าออกกำลังกาย
ทำให้ดูอีกทีนึง
อันไหนไหนไหน
นี่ท่าใคร
นี่ท่าท่าเนี่ยท่าเนี่ย
ท่าใคร
ทำทำดิ
เจม
เจมส์ทำ
เฮ้ย เฮ้ยเจมเอาด้วยเฮ้ยเจมเอาด้วย
มีเอวด้วย
เออเอลเอาเอลต้องไป
เอวเอวไป
เอวแข็ง
เออเออ
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย
ดิฉันรู้เลยมาจากไหนคืออ้นศรีพรรณก็เล่นอยู่ด้วยกันอะกับละครเรื่องนี้แล้วชวนคิมเบอร์ลี่ไปเต้นซุมบ้าเออความจริงไม่ได้ชวนชวนดิฉันด้วยให้ไปเต้นซุมบ้ากันอ้นชอบมากชวนคิมเบอร์ลี่คิมเบอร์ลี่ก็ไปเต้นอุ้ยสนุกสนานนางคงเต้นมาที่กองด้วยแน่นอนเป็นที่สุด